สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆตำพริกแกงใต้นะคะ วันนี้จะทำแกง แกงพุงปลานะคะ เราจะมาทำตำพริกแกงเองนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะก็มีพริกนะคะนี้เราจะใช้พริกจินดาผสมกับพริกขี้หนูนะคะค่ะถ้าใครชอบเผ็ดร้อนมากๆนะคะ ก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะค่ะก็มีตะไคร้มีข่านะคะ แล้วก็มีกระเทียมมีหอมแดงนะคะ ค่ะแล้วก็มี พริกไทยดำนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ ในนี้ก็เป็นกะปินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำเลยนะคะ ค่ะเราก็จะนั่งตำกับพื้นเลยนะคะ มันจะตำได้สะดวกนะคะ แล้วก็จะใส่ข่าลงไปนะคะข่ากับตะไคร้ ค่ะแล้วก็พริกลงไปเลย ค่ะส่วนนี้เป็นส่วนที่ตำยากนะคะ ละเอียดยากนะคะ แล้วก็ จะตำก่อนนะคะ ค่ะตามด้วยเกลือนะคะ เราจะใช้เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะแล้วก็พริกไทยดำนะคะ ค่ะส่วนนี้นะคะเราก็จะโขลกพร้อมกันไปเลยนะคะ ค่ะและเพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ ก็จะใช้ปั่นใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ ค่ะก็จะละเอียดกว่านะคะค่ะเราโขลกแบบนี้นะคะ ความละเอียดนะคะ ก็จะน้อยกว่าเครื่องปั่นนะคะ เลยใช้วิธีนั่งตำแบบลูกทุ่งเลย ค่ะการที่เราใส่เกลือลงไปนะคะ จะช่วยให้เราตำง่ายขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะพริกแกงใต้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อกี้ลืมขมิ้นนะคะค่ะเราก็จะใส่ตำไปเลยนะคะ ค่ะถ้าไม่ใส่ขมิ้นนะคะ ก็จะไม่ใช่พริกแกงใต้นะคะ ค่ะพริกแกงใต้ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนั่นเอง ค่ะเมื่อเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปโขลกนะคะ ให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะวิธีนี้นะคะ การตำข่าตะไคร้แล้วก็พริกพริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ จะทำให้พริกแกงของเราตำง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาโขลกต่อไปเลย เมื่อเราได้ความละเอียดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ เราก็จะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ เราใส่ไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าเครื่องแกงเรามันเยอะนะคะ ค่ะแล้วก็ ตำกะปิให้เข้ากันกับเครื่องแกงเลยนะคะ เมื่อเราตำกะปิเข้ากับเครื่องแกงดีแล้วนะคะ เราก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแกงพุงปลากันได้เลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ